อ๋อ อ๋อ
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ
อะ
ทีฟา
เออคะ
ปลอดภัยนะ
อืม อืม
อ่า ดีแล้ว
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ฮะ อย่าบอกนะว่า คลาวเหรอ ว้าว ดูแต่งหน้านั่นสิ แล้วไหนจะชุดนั่นอีก
รู้แล้วนะช่วยเปลี่ยนเรื่องคุยจะได้ไหม อ๋อ
เออ
เฮ้ย เฮ้ย ไม่เป็นไรเนาะ
อืม แค่มึนหัวนิดหน่อยนะ อ๋อ สวัสดีจ้ะทีฟา
อ่ะสวัสดีจ้ะ
ฉันมีชื่อว่าแอลริช ส่วนนี่เพื่อนของฉัน คราว พวกเรามาเพื่อช่วยเธอออกไป
อืม ขอบคุณนะ
ไว้คุยที่หลังเถอะตอนนี้ต้องไปแล้ว
เอ๊ะ
เดี๋ยวนี้เลย
อ๋อไม่ได้นะ ฉันยังไม่ได้สิ่งที่ต้องการเลย
เอ๊ะ
คือว่านะ หลังจากที่เราเจอกันที่สลัม ก็มีพวกผู้ชายมาถามคำถามแปลกๆกับฉันน่ะ ก็เลยว่าจะลองสืบดู
แล้วก็พบว่าเป็นคนของโคเนโอสินะ
อืม พวกนั้นสนใจเกี่ยวกับอาวาลานซ์น่ะ แต่ฉันก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าทำไม ดังนั้นฉันก็เลยคิดว่าจะไปถามเจ้าตัวตรงๆเลย
เอาจริงเหรอ
ก็เลยคิดว่ามันพอจะมีทางที่จะได้คุยแบบตัวต่อตัวไหมนะ แต่ฉันก็ดันคิดมาได้ว่า มันมีสาวงามตั้งสามคนแน่หมายความว่าถ้าเขาไม่เลือกฉันแล้วก็งานเนี้ยเราคงแห้วแน่
เรื่องนั้นก็ไม่ต้องกังวลไปหรอก เพราะว่าสาวงามสองคนอยู่ที่นี้แล้วยังไงล่ะ เนอะ
เออโอ้ย อ๋อ
เห็นไหม ถ้าเป็นพวกเราสามคนแล้วก็หายห่วงใช่ไหมล่ะ
เออ เรื่องนั้นมันก็ใช่อยู่หรอก
ทีฟา ฉัน และคราว ไม่ว่าใครจะถูกเลือกก็ไม่ต่างกันหรอกนะ
แต่ว่านะแอลิส ลากเธอมาเกี่ยวด้วยเนี่ย มันจะดีจริงๆหรอ
ถ้าจะห้ามยายนี่เสียเวลาเปล่านะ
อ้า คราว เข้าใจอะไรง่ายดีนี่นะ
เฮ้ย